สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆ จะพานิกกี้เดินชมวิวนะคะ ค่ะ จะพานิกกี้เดินชมวิวนะคะ ค่ะ พานิกกี้เดินชมวิว แล้วก็พานิกกี้ว่ายน้ำ หัดว่ายน้ำนะคะ ไปค่ะ ไปดู พานิกกี้ว่ายน้ำห้วยปุ่งนะคะ ไปนิกกี้ไป จุ๊บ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  ไปแล้วนะคะ มันก็รอเรานะคะ ไม่ยอมไปคนเดียวเลย ไม่ยอมไป รอเราอยู่นี่แหละ อ้าว ตอนเย็นก็จะพามาไปหาเดินเล่นชมวิว แล้วก็พามันหัดว่ายน้ำนะคะ อะไรไปถูกโคลนคอดำหมดเลยนะ ดูสิคะ มา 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 อย่าไปนะ มา มา จุ๊บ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  อ้าว เดี๋ยวฉันกลับเด้อ มาแม่ จุ๊บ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  จุ๊บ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  มา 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 มาแล้ว มาแล้ว มา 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 ไป ลำไยก็ดกมากเนาะ ดกมากๆเลยลำไย ไป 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 ลงไปห้วยเหมือนเดิม ล้างโคลนออก อะไร ไปไหนเนาะ ว้าย ไป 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 ลุย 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 ลงเล่นน้ำเร็ว เอาลองว่ายน้ำสิ มา มาว่ายน้ำ มา มาว่ายน้ำเร็ว อ้าว ใครจะลง ลงว่ายน้ำเร็ว อ้าวลุยเลย นี่ว่ายว่ายว่าย ออกกำลังกาย ออกกำลังกายว่ายน้ำเลยเอานู่นว่ายเร็ว อ้าวออกกำลังกายเร็ว นี่ว่ายเร็วเก่งเก่งเก่ง นี่วิธีให้หมาว่ายน้ำนะคะ หัดให้หมาว่ายน้ำนะคะไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะหัดให้หมาว่ายน้ำไม่ยากเลย นี่ค่ะ ว่ายน้ำออกกำลังกายของหมานะคะออกกำลังกายของเจ้านิกกี้นะคะ เห็นไหมนิกกี้ นิกกี้ว่ายน้ำนิกกี้ เห็นไหมนิกกี้นู่นนิกกี้ โอ้ นู่นอ้าวเลย นี่นะคะการว่ายน้ำของเจ้านิกกี้นะคะ เห็นไหมนู่น โดดกระโจมใส่เลย นี่นะคะปูนี่นะคะ คือการว่ายน้ำของนิกกี้นะคะ พานิกกี้หัดว่ายน้ำนะคะ เร็วเร็ว อ้าว นู่นนิกกี้เร็ว โอ้ยเร็วลุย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  ลุยเลยดำน้ำเลย เห็นไหมนู่นนู่นนู่นจุ๊บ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  ตรงไหน ตรงไหน เร็ว นู่นเร็ว เห็นไหมเอ่ย นู่นเร็ว อ้าว เลยนี่ ลอยไปเลย อ้าวฮะไม่เอ้ากลับไปหาที่เดิมยังสงสัยอยู่ว่ามีอะไรเอ่ย อ้าวเห็นไหม ฮะ เห็นไหม เห็นอะไร อ้อ ตามนี่ นี่นะคะนั่นวิธีการฝึกหมาหากบหาเขียดนะคะฝึกหมาว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่ ฮะ เก่งเก่งเก่ง เก่งเจ้านิกกี้เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งนิกกี้นิกกี้ เจอไหม โอ้ อ้าวมาแล้วมาแล้ว อ้าวนี่ว่ายน้ำเก่งอ้าว อะไรขบตะคุบไปทั่วเลยนิกกี้เอ๋ย หาไปทั่วเลย อ้าว หาใหญ่เลยนะคะ วิธีการฝึกว่ายน้ำนะคะ ฝึกว่ายน้ำของนิกกี้นะคะให้นิกกี้ขยันรู้จักว่ายน้ำรู้จักหา กบหาปลา ค่ะ สังเกตได้ สังเกตได้ โอ้กระโจนมาแล้ว โอ้ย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 อ้าย อะไร อะไรไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลานะเฮ้ย โอ้ได้แล้วได้แล้ว นี่นะคะได้แล้วได้แล้ว มันก็ได้สักทีไหมเนาะ นี่อ้าว ได้แล้วได้แล้ว ค่ะ ฝึกเจ้านิกกี้นะคะ ฮะดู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  ดูมันก็จะดูที่น้ำนะคะ นี่ดูที่น้ำนะคะมันไม่เชื่อ อ้าวนี่คงเห็นอยู่ที่น้ำ คงเป็นเขียดอยู่ที่น้ำนะคะโอ้ คงเห็นเป็นกบค่ะลอยอยู่ เป็นกบลอยอยู่นะคะ นี่ กระโจมเลยนะ อ้าว อ๋อ อ้าว นิกกี้เก่งอ้าว เจอไหม เจอไหมมันก็สังเกตเนาะ สังเกต แล้วก็ตะคุบ มันคุบไม่ได้เพราะมันอยู่ในน้ำแต่มันเห็นนะคะนี่ค่ะ มันเห็น มันก็จะพยายามเอาให้ได้อยู่ เขียดนะมันเขียดมันก็จะพยายามเอาเขียดให้ได้แต่มันไม่ได้ มันน้ำใสแล้วมันเลยเห็นตัวเขียดนะคะแต่มันเอาเขียดไม่ได้มันก็เขียดอยู่ในน้ำก็ตะคุบไม่ได้เนาะไม่ใช่มือคนเป็นมือหมา เห็นไหมล่ะจ้องจ้องมองมองจอบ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 ดูเดี๋ยวมันก็ขึ้น จอบจอบเดี๋ยวกบก็ขึ้นเอง จอบจุ้มเลยจบจบจบ กระดำเลยนู่น เห็นไหมนั่นน่ะบอลน่ะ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 นิกกี้ นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเห็นไหมไม่ต้องจ้องมองแล้วนู่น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 มันไปแล้วนู่นมามองอะไรค่อย อ้าวเห็นไหมล่ะ อ้าวตุ้มตุ้มเลยกบที่ไหนจะอยู่ให้เจ้า อ๋อลอยไปลอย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 หา งั้นลอยหา ลอยเวียนไปเวียนมาหา กบมันก็กลัวแล้วตุ่มตุ่มอยู่มันจะอยู่ให้ทำไม โอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้นอนเฉยเลยไม่สนใจ อ้าวไม่ลงเลยไม่สนใจกับกบกับเขียดอะไรแหละ อย่างนี้แหละคือหมาไม่เชื่องหมาไม่รู้ภาษาเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนหมานิกกี้มันจะเป็นเชื่องหน่อยจะรู้ภาษาคนหน่อยนะคะ ค่ะงั้น จอบจอบจ้องจ้องมองมองอยู่ตะคุบเลย เอาเลยนิกกี้ตะคุบอ้าวดูดูดู ดูมันดูดูมันดูดูมันดู เอา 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 ตะครุบ เอา เอา ดำน้ำลงไปเลย นิกกี้เอ้ย อ้าว ไม่ยอมนะคะ พยายามจนที่จะได้นะคะ พยายามอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงที่เจอก็อ้อมไปอ้อมมาจะพยายามหาให้ได้ แต่มันไม่ได้หรอก มันอยู่ในน้ำเขียดนะ มันใช่ แต่คนก็ยังไม่ได้ ต้องเอาสวิงนะคะ ซ่อนถึงจะได้นะคะ นี่ค่ะ เจ้านิกกี้ไม่มีปัญญาเอาหรอกค่ะ ถึงจะชน เท้าชนตัวมันก็ไม่มีพยายามเอาอยู่ค่ะ แต่มันก็เอาไม่ได้หรอกค่ะ นี่นะคะ แต่คนก็ยังจับไม่ได้เนาะ มันต้องใช้มอง ใช้แห ใช้สวิงนะคะ สลุงนะคะ ตึกถึงจะได้นะคะ ค่ะ มันก็พยายามของมันอยู่นะคะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะ กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ